อีนี่ห่างตอนกูกำลังอดอัดคลิปเวอร์
เน้นหนึ่งค่ะเน้นได้8,000เนาะ
แต่กูต้องเอาไปตัดไหมเนี่ยไม่ต้องตัดหรอกแกล้งๆจบ
อีหรอก
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูด หรืออย่าเอาไปทำตามนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ
เอามันสิเบลอน
เมลอนที่เมลอนอุ้ยชิบหายละ
ไม่เบลอน
เมลอนที่เมลอนเลยโอ้โอ้
ต้องมาละค่ะ
โอ้ย เอา
แครี่เอามันสิโอ้ยแครี่ไม่ได้เรื่องไม่ใช่แครี่พูดผิด
แก่ลียอะไร
ป่าค่ะป่าไม่ได้เรื่องเลย
เอาไม่ตายด้วยอ่ะเสียใจอ่ะ
โอ้ย
อีดอกแล้วทำไมมันรอดวะ
มันอันตีไงเดี๋ยวเราโลอีกอ่ะ อันนี้คือข้อเสียนะคะคือไม่โฟกัสไอ้นี่กันเลยเมลอนก็ไม่มองแมปด้วยเมื่อกี้ จะทุบทุบทุบ อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าจะทุบทุบประกาศสงครามกับพี่แล้วนะคะ
ว้าย เออ บทเดอะเฟสหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวรอเขาทำซีซั่นใหม่อะค่ะจะได้เก็บมีมเพิ่มนะคะ
แบบใหม่เหรอ
เป็นไรมากป้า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 
เป็นไรมากป้าเออเป็นไรมากป้าเออ
เป็นไรมากป้าเออ
เออเป็นไรมากป้าเออ
เออเออ
ประกาศสงครามกับพี่แล้วนะคะเซราฟีน
มาแล้วค่ะมีคนประกาศสงครามค่ะ
ไม่
เออเออประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
ประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
แล้วนะประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
เออประกาศสงเมียรอดอันตีสีเรามันจะตายหมดแล้วนะ
เออประกาศสงครามแล้วนะ มันน่ะหมดแล้ววะแก
ฉันก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
อันตีซีเมลอน
เมียรอดไม่อันตีเหรอทีอ่ะ เดี๋ยวมันจะอันตีอ่ะ
เออชี
ชีไม่มีอันตีหรอ
มีมันไม่อันตีสักที ไม่ตายด้วย
เมลอนอันตีสิ เออตายหาให้หมด
อุ้ย โดนเลย
อีเมลอนไม่อันตีอ่ะมึง
มาอันตีไปแล้วดอก
ตายค่ะ
อุ้ย
ลาก่อนนะคะพวกกระเทย โอ้ยอีดอกอีชี
อุ้ยแม่ อุ้ยมันแฟดเลย
เออกูก็แฟดได้เหมือนกันล่ะ มึงคิดว่ากูแฟดไม่ได้เหรอฮะ มึงคิดว่ากูแฟดไม่ได้เหรอ แล้วปากกูหายไปไหนอ่ะ
ป่าวาไปบน <laughs> ป่าไม่อยู่แล้วจ้า ทิ้งกูเวอร์ เออ มีอุ้ยลิซาน่าเกิดแน่เลย
ชีมารีบมากันเร็ว
กู panic
อีดอกโดนลาดอีกค่ะเชื่อกูไหม
อ่ะ
เอาก่อนลูกเลิศ
โดนหมาตบ เออเลิศ
ขอบคุณที่เสียสละเพื่อชีพนะคะ อุ้ยอีชีมันแรงกว่ามึงระวัง
แรงกว่าแล้วไงจ๊ะ
แรงกว่าเพราะมันจะมั่นนี่ไง
เอ้าทำไมไม่โดนป้อมยิงทีอ่ะ
อีเฮียมานี่ ไม่กูตบค่ะ โอ๊ยไม่นะเซราฟินตอแหลมตายไปเลยอ้าว
รอเหรอ
รอดค่ะไม่ตายด้วย เอาสิ โอ๊ยไม่ได้แล้วมึงไม่ได้แล้วมันอย่างงี้มันเกิดแบบมันเกิดแบบโอพีมากเลยนะ
ฮะ อีดอกแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงเออโอ้โห โอ้โห ไม่ได้พูดกับแม่ อีดอกหม่อมมากเลย
นะคะ ทำไมคิดจะปล่อยบนน่ะ
เอออีดอก ไม่ก็มันได้ไง
ก็รู้ก็มาปล่อยเลนอื่นสิ
ชีแบบฟิลไม่จ้ะ อุ้ยทำไมกลิ่นขิงวะอีดอก มึงไม่เอา
ใจเย็นเดี๋ยวจะเป็นอันติอีดอก
ไม่อีเหี้ยเอ้ย
ไปเถอะอีดอก
โอ้ฆ่าไม่ได้อีก เออได้
ได้ค่ะ ไม่กี่ใครแฝดอ่ะ
ไม่แล้วคือจะอันติใส่เซราฟีนอะเมื่อกี้
กูว่ารัสเซีย อีซีไม่รอดแน่เลยอ่ะ
คือกด skill 3ไปแล้วโอ๊ยตอนนี้ตุ๊บแน่เลยมึง
<coughs> ไม่เป็นไรค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะไม่เล่นโซน่าแล้วรู้สึกว่าเลี้ยงไม่ขึ้นเลย ขอบคุณนะคะที่แบบว่าผลักออกให้เลิศเวอร์
อุ้ย เยี่ยมมาเอา
<laughs> กูไปแล้วค่ะ กูไปแล้วค่ะอีเซราฟีนมั่น ต่อยมาก็ได้ <laughs> ไม่โยนอย่าทำเซราอย่าทำ ไม่ มึงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อีควายอีควายอีควายควาย ไม่ได้มีอะไรมากปะ
มีวันน้อยนิดยังช่วยอีชีได้เนาะ
อุ้ยมึงคือเลือดแบบน่ากินมากเลยแต่ละคน
ก็ไปสิคะเดี๋ยวฉันจะกันบ้าน
ทำตัวแซ่บมากเลยพวกเนี้ยอุ้ย
<laughs> อีซีเพทรีน ไม่น่าทันว่ะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาช่วยดาราสาวแล้ว ว้ายมากันเร็วเวอร์อ๋ออ๋อ ไปก่อนเร็วแม่ไปก่อน
คือตะขีดเราอะอีดอก
มึง ไป
โอ้ทำไมแรงอย่างนี้ อีดาเว่นเป็นอะไรเนี้ยแรงจังเลย โอเคเราจะมาพูดเรื่อง combo กันนะคะมึงก็คือ combo ก็จะเป็นอย่างนี้มึงก็จะฟอง skill ก่อนใช่ไหมแล้วกูก็จะปาบ่อไป
อ่ะค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ stun ปุ๊บมึงก็ ulti ปึ้งเลยแล้วก็จะได้
โอ
kill กัน
้ เป็นอย่างนี้ให้ฉันอัพอะไรก่อนดีคะ
up ฟองไปเลยค่ะเลิศ
นี่นะคะทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้เด้อ
combo กันเลยคิดแต่ว่ามีข้อแม้เพียงอย่างเดียวคือมึงต้องปาให้โดนค่ะนามิ
แต่ว่า แต่ว่าขอแนะนำนะคะให้มากับเพื่อนนะคะทุกคนอย่ามาคนเดียวนะเดี๋ยวว่าจะโดนหยุมหัวเอา
เออใช่ใช่ เอาฟองยางฟองยางนามิ
ฟ้องค่ะ
ไม่โดนอีดอก โดนหน่อยนามิ
ไม่ได้เล่นนานนะอย่าเพิ่งเร่งสิ
อันนี้ขอตั้งชื่อ combo ว่า combo น้ำร้อนนะคะ
เอ้า มันชอบเดินออกฟองกูเดี๋ยวกูจะอุ๊ยมันเอากันฮิวแล้วมึง
ไม่โดน ไม่มันฮิวเองเปล่าอีดอก
ไม่นะแต่มันฮิวให้เพื่อนด้วยนะไปเกียร์
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ไม่โดน
มันไม่ชินอะปกติฉันจะอัพ3ก่อนเอ้ยไม่ใช่3 2ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะจะเวล2แล้วอีเหี้ยโอ้ย
กูสาดเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ กว่าฟองมันจะลงแม่โอ้ยฉันอยากเล่นลับเหลือเกิน เฮียอะไร
คอมโบอีก โดนแล้วอีเหี้ย นี่โมแบบนี้ค่ะ พอแล้วอีดอกพอแล้วนามีพอแล้ว
มึงเอาให้ได้นะความหวังที่มึงแล้วดาราสาว ไม่ดาราสาว
อีเหี้ย
เฮ้ยมันจะเอาให้ได้ดิ
ไม่เป็นไรไป
เอ้าอีบ้านี่
เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรควายหน้าหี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 อ้าวอีลาอี
<laughs> หนูไม่ตั้งใจค่ะพี่
ถอยมาจ้าถอยมาจ้า หรือเราจะถอยอุ้ยโอ้โหฟองสวยมาก
ไปเร็วนี่สิ หนี อามูมู อามู อามูมู
มึง เราเพ่นก่อนไหมเราเพ่นก่อนไหม
ก็ต้องเห็นก่อนอ่ะ
เสีย self ไหมบอกตรงๆว่า ไม่
มาสิ มา
เดี๋ยว เป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ย
เหี้ยอะไรไปค่ะไปหวันให้หมด แล้วกูได้คิวเวอร์
เอออีควาย
อีเหี้ย มึงมันปิดตาแมว
ไม่พอใจสิคะ จะให้รู้สึกยังไงล่ะ คอมเมนต์ดังขนาดนั้นน่ะ คือจะคอมเมนต์ให้เกดได้ยินเลยใช่ไหมไม่รักษาน้ำใจเด็กเลยอะ
ว้าย
แล้วทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยอีสัตว์ไม่เข้าใจเอานามีบ้างสิ อีเหี้ยเอาแต่กูเป็นไร
ผู้ฝึกก็คือผู้ที่ใช้ธาตุไฟนะคะ
แต่เอาอีนามบ้าง
<laughs>
เกลียดมาก
เมื่อกี้ก็
เป็นผู้ถูกเลือกผิดหวัง
ใช่ค่ะ
กูเป็นผู้ถูกได้ผิดหวังตลอดเลย
พูดถูกแล้วให้ผิดหวังตลอดอีทีกู
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
พี่ไม่เข้าใจว่าประกาศอีเชียบอกว่าประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
พี่ไม่เข้าใจว่าน้องสะโกดหรืออะไรทำไมน้องต้องมาลงอะไร
พี่ไม่เข้าใจว่าน้องจะส่งมาทำไมพุ่งมาทำไมเยอะแยะคะ
เออ เออ เป็น
พี่โซใจอีกแล้ว
ถ้าพี่เข้าห้องเชือดเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะทุบเด็กเมื่อวานซืนให้เตี้ยเท่ากับตีชาเลยจ้ะ คอยดู
เอาอีนามบ้างสิอีสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรมากปะ พูดถูกเลือกให้ผิดหวังเหรอ
พี่โซน
แล้วกูต้องรอดสิอีเหี้ยกูจะตาย
พี่โซน พี่โซนพี่โซน
แล้วกูก็ไม่ได้เกี่ยวอีเหี้ยนี่หละทำไม
หนูกลับแล้วค่ะหนูกลัวแมลงหนูกลัวผีหลอกผีเปิดตาแมวอะค่ะ
ลองผีหลอกวิญญาณหลอนนะเผา
อุ้ยเชี่ยสวย
เออเลิศแล้วหรอ
มันต้องมีแถวเนี้ยหรอหยอกตาแมวแล้ว
เป็นเหี้ยหรือควายนี่ได้คิวละ
โอ้
อีหนูยิงฟรีดอก เออแพ้ละ40อีดอกกูว่านะตอนนี้ตุ๊บไม่ไหวละ
เราไปเล่นคอมโบแอนนี่กับไอ้นั่นดีกว่าค่ะ
อ้อมอะไม่ไหวอ่ะ พยายามเล่นแล้ว
เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศกรีมและชา
เดี๋ยว
จิ้มเลยค่ะมาใหม่ละจิ้มเลยค่ะมาเลยค่ะ มึงเข้ามาเลยค่ะมึงเข้ามาในป้อมกูเลยเข้ามา เข้ามา
เอา เคลียร์มา เออ บึ้ม ได้อยู่นะ
จบแค่นั้นแหละกูฆ่าป่าให้แล้ว
เป็นเหี้ยหรือควาย <laughs> อะไรอ่ะ คุณแอบแอร์ตรงนั้นเพื่ออะไรคะ
สโลนะคะมิสุน วะ
แต่ฉันมีสัญญา
วาย เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูเอาใครก็ได้ไม่ใช่กูเอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
มึงก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้ยนะ
ฝากด้วยนะคะเซรา
ได้ค่ะหัวหน้า
เออแบล
ฝากเคลียร์ล่างหน่อยนะ นั่น
ปิดไฟอีกละปิดไฟเก่งมาก
หายแล้ว
ผีหลอกตลอด
โดนกูล็อกเป็นไงล่ะอีโง่
และคือปิดไฟเหมือนเกมอมงอาร์แบบว่าต้องมีคนตายคนหนึ่งอะ การันตีป้าอีดอก
เบล
มึงหรือจะเอามังกรเลยเอาบารันเลย
เอาได้เหรอคิดว่าเอาได้เหรอ
คิดว่าได้
คิดว่าเอาไม่ได้นะคะเราดอกคือได้เนี่ย อุ้ยทองขาวคืออะไรอ่ะอีดอกขึ้นบนตัวนั้น
เราลุกมันไงโอ้ยมึงมาอันนี้ดีกว่า มึงว่าจะมีใครมาปะ
กูว่าไม่มีหรอก
แต่เมื่อกี้มันเห็นเดินอะมันไม่มาจริงหรอ
ไม่เอาอีเลยปะ
อุ้ย <laughs> กูไปแล้วกูไปแล้วไม่ต้องยุ่งกับกูไม่ต้องยุ่งกับกู
อย่าเข้ามามา
เป็นอะไรกันมากเหรอ แพ้ไม่ได้ ต้องชนะกันทุกวัน ชีวิต โลกหมุนรอบตัวเธอ เหรอ
ไม่เอามึง อีนี้แฟนเอากูเลย
เยี่ยมมาก คือฉันอยากได้บาปตอนเนี้ยถ้าเราได้บาปเราจะสู้ได้สบาย
นี่เจ็บไหมล่ะเผา แล้วทำไมต้องเป็นกูล่ะฮะ สโลให้หมดอีดอก เจ็บนะกูบอกเลย
ทำยิงช้ำ พี่ต้นไม้เอาสักหนึ่งกลุ่ม เพื่อหนูได้ไหม
ถ้าหนูท้าพี่ถ้าพี่ทำได้
นึกว่าเจ๋งจริงแหมอาทิตย์ที่แล้วประกาศจะทุบประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
โอ้ยมันมืดอะมองอะไรไม่เห็นเลยตายหมดอีดอก ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีซีทำได้อีซีเก็บหมดอีซีเก็บหมด อีซีเก็บหมดค่ะอีซีเก็บหมดค่ะอีซีเก็บหมดค่ะอีซีเก็บหมด เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะแม่เอาอีก
โอ้ยอีเหี้ยมึงฆ่าเลย
เอาอีกแม่แม่เอาอีกแม่เอาอีกแม่ทำได้โอ้ยแม่โง่มาก
เออ
แม่กูไม่น่ารอดเลยเนี่ย
เห็นตาคิวที่หายไป <laughs> อีดอก
ฉันบอกแหละมันเกิดมาน้ำคาญ แม่งเอ๋ย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าแรงนะจ๊ะเมื่อกี้ก็ลานะจ๊ะบอกเลย พูดเลย
มึงเอาป้อมกูไม่ได้หรอกค่ะ
พูดได้ไหมจีก็คือพูดเลย
พูดเลยมาเอาป้อมกูไม่ได้เลยกูบอกเลย
ตอนนี้เราต้องเอาบัฟ ให้ได้ก่อน สักหนึ่งกลุ่ม
ขอเช็คหน่อยได้ไหม
มันเอาฉันว่าเราเอามังกรเถอะ
ฉันฝากตรงนี้ไว้แล้วกันเผื่อมันเอา
มาได้อีรีบเอาลูก เอาให้ได้คือเราจบแล้วอะบอกเลยเออเราชนะแล้ว
โอ้ยอีดอกมันไม่เห็นอีกแล้วว่า อยู่ไหนกันวะ
คือโดนอีกแล้วอีเหี้ย
โอ๊ยอีเหี้ยกูต้องไปละ
double kill ด้วยเหี้ยเกิน ผีหลอกคือน่ากลัวเกินอะ
ไปเอาป้าไปร้าน
พี่แซม
ป้าต้องไปร้านเดี๋ยวนี้ ป้าต้องไปร้าน อีป้าไปร้านสิ
เฮ้ยแต่มันฆ่าป่าได้เวอร์
ช่วยด้วย
<laughs> มึงขึ้นไปวาร์ปมึงไปวาร์ปเร็วอีดอกมึงไปวาร์ปอีชีไปวาร์ป <laughs> เจ้า
อีฟอร์จูนอีที่อ้าย
เหี้ยรอเรียก
โอ้ยไม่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 กูตายเอลเดอร์ มึงทำได้อีซี
อี เหี้ยนี่ค่ะเจอป้อมปืนกูเข้าไป
อีป้าเอาเร็วอีป้าทำได้เราเสียบัฟทุกอย่างเลยอ่ะ
เออเสียหมดละได้อันเดียว
ตายเอลเดอร์ค่ะ ไม่ได้ละค่ะตายค่ะ
เอออ่อมมาก